หนูจับตุ๊กแกได้กี่ตัวนะ
ได้กลับบ้านแล้ว
ว้าว ตัวใหญ่จังเลย
ตัวอะไรสี่ตัวเลย
แล้วหนูกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
วิกจับตุ๊กแกอีกแล้ว จับตุ๊กแกอีกแล้ว หนูได้กี่ตัวคะ
หนูได้เด็ก
หนูได้ตัวเล็กเหรอ
ๆเราได้ตัวเล็ก
แล้วมันกัดหนูไหมล่ะ
ไม่กัด
หนูจับยังไงมันถึงไม่กัด
ไม่กัดที่ตัวอะไรแล้วไม่กัด
โอ้โห เก่งจังเลย ไหนว่าจะไปโรงเรียน
ถ้ามาเลย
ไหนว่าจะไป ขาดอะไรอยู่นะ ชุดนักเรียน กระเป๋า
ทำให้พันบ้านเงินที่จะพัง
ทำไมแม่ไปไม่ได้ โรงเรียนลิศจะพังเลยเหรอ
จะพัง
ทำไงนะ แม่คิดถึงลิศจังเลย
ไปโรงเรียนไม่ได้นะผมที่จะพังโรงเรียนกูว่า
ครูว่าแต่ลิศไปได้ไหมคะ
ไปได้
พี่ก๊อตไปได้ไหม
ไปได้
โอ้ยเสียใจจังเลย อย่างนี้แม่ก็คิดถึงน้องลิศนะสิ
โอ๊ยมาถึงโรงเรียนที่ไปโรงเรียนที่จีแม่
ทำไมล่ะ แม่คิดถึงน้องลิศแม่อยู่คนเดียว แม่ก็เหงาอะสิ
ขอบป้าป่าเหรอ
เหงาสิอยู่คนเดียว
เห็นไหมเยอะมาก
ตุ๊กแกเหรอ
ตุ๊กแกเยอะ
โอ้ ให้แม่กี่ตัวนะ
ได้เห็นไหม
อ่ะ ให้แม่กี่ตัว
สี่ตัว
อ้าว ตุ๊กแกมันกัดมือแม่อ้าย
เอ๊ะ
ช่วยแม่ด้วย
กลัวไหม
กลัวจ้ะ
กลัวไหม
กลัวสิ
จะที่ที่ที่นักตรงนี้ที่อยากช่วยกัดให้นะ
จ้า
โอเคไหม
เอาถ้วยมาใส่ตุ๊กแก